สวัสดีครับ D-ROYSER นะฮะ วันนี้ผมก็จะมาพูดถึงการฟาร์มเพชรของเนื้อเรื่องหลักนะครับ ฟาร์มเนื้อเรื่องหลักธรรมดาหรืออย่างยากได้กี่เพชร ไปดูกันเลยดีกว่าครับ เนื้อเรื่องนะครับ การฟาร์มหนึ่งเรื่อง ก็จะได้ทั้งหมด 5 เพชรครับ แล้วก็ ที่เป็น cutscene จะได้ทั้งหมด 1 เพชรครับ แต่ในกรณีที่เราทำ quest มันไม่ครบนะครับ เช่นเราอาจจะตายหรือว่าไม่มีตัวละครในการเล่นเนื้อเรื่องนั้นนะครับ มันก็จะได้แค่ 3 เพชรเท่านั้นนะครับ ถึงเราจะไปเริ่มใหม่ มันก็ได้เพิ่มอีกแค่ 1 เพชรนะครับ มันก็จะไม่ได้ 5 เพชร โอเค แล้วก็มาดูกันเลยดีกว่าครับ เนื้อเรื่องหลัก จะมีทั้งหมด 13 บทนะครับ อย่างยากและอย่างง่ายนะครับ อย่างละ 13 บทจำนวนเพชรจะเท่ากันทั้ง 13 บทเลยนะครับ โอเคครับ มาเริ่มกันที่บทที่ 1 ครับ ภาคตัวแทนยมทูตนะครับ จะได้ทั้งหมด 117 เม็ดครับ ภาค 2 บุก โซโซไซตี้จะได้ทั้งหมด 161 เพชรครับ ภาค 3 ช่วยเหลือจากโซโซไซตี้ได้ 180 ครับ ภาค 4 อลันคาปรากฏกายได้ 172 ครับ ภาค 5 บุกฮูเอโกมันโดบทเริ่มได้ 93 ภาค 6 บทจบได้ 82 ครับ ภาค 7 อลันคาปะทะยมทูตได้ 87 8 ภาคอดีตได้ 65 ครับ 9 ศึกตัดสินอลันคาและคาราคุระได้ 110 ครับ 10 อลันคาสูญสิ้นบทเริ่มได้ 106 ครับ 11 อลันคาสูญสิ้นบทจบได้ 73 ครับ 2 ตัวแทนยมทูตที่หายไปบทเริ่มได้ 132 ครับ บทจบได้ 147 ครับ 13 บทรวมเป็นทั้งหมด 1,525 เม็ดครับ 1,525 เม็ดรวมอย่างยากด้วย ก็จะกลายเป็น 3,050 เม็ดครับ โอ้โห ถือว่าไม่น้อยเลยนะครับสำหรับใครที่ ยังไม่ได้ฟาร์มเนื้อเรื่องเพราะเห็นว่ามันอาจจะฟาร์มได้ช้านะครับ ก็ลองไปฟาร์มดูครับ เพชรจำนวน 3,000 เม็ดนี่ก็เปิดกาชาได้ตัวละครที่เราอยากได้ได้แน่นอนครับ ไม่ใช่เพชรที่น้อยๆเลยนะครับ ยังไงคลิปนี้ก็ ฝากไว้ก่อน ติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ